สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำคณะผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสมาคมแม่บ้านตำรวจเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและของสมาคมแม่บ้านตำรวจเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิทักษ์จันเจริญรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนำคณะผู้บริหารบุคลากรมหาวิทยาลัยสวนดุสิตและคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าการเรือนสวนดุสิตในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสมเกียรติศิลวัฒนาวงศ์นายกสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสิริพรชัยสุดนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมสมทบทุนในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางฐานิกาพิษาเอกนามนายกสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยนำคณะกรรมการสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ในขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายชัยวัฒน์อุทัยวันประธานกรรมการบริษัท เอ็ม เอ็ม พี Corporation จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพัดลมไอเย็นเพื่อส่งใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยและเพื่อพระราชทานแก่สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยสำหรับมอบให้หน่วยงานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝุ่นควัน นายจิราพงศ์จุติธนเศรษฐ์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนราชวินิตบางแก้วเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้ครูที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธ เวลา สิบสี่นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมชั้นแปดอาคารสิรินธรานุสรณ์หกสิบพรรษาทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิการเสนอชื่อผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์สาขาพยาบาลศาสตร์การขออนุมัติเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติในเรือนจำการขออนุมัติสำเร็จการศึกษาของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับเล่อชาน Vocational and Technical College สาธารณรัฐประชาชนจีนบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยกำเนิดขึ้นโดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด วิวัฒนาการมาจากโรงเรียนนางพยาบาลสภากาชาดสยามเป็นโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยสภากาชาดไทย ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยและปรับปรุงหลักสูตรวิชาการพยาบาลให้มีมาตรฐานสูงขึ้นเรื่อยมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยกฐานะเป็นสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยจัดการศึกษาวิจัยส่งเสริมและพัฒนาวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงด้านการพยาบาลให้บริการทางวิชาการแก่สังคมดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของสภากาชาดไทยเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่อาคารไทยบุรีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าในการนี้พระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิหนึ่งคนพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก สิบห้า คน ปริญญาโท ห้าสิบห้า คน และปริญญาตรี หนึ่งพันสองร้อยเอ็ด คน พร้อมทั้งพระราชทานเหรียญรางวัลเกียรตินิยมแก่บัณฑิต สามสิบสี่ คน โล่รางวัลศึกศิษย์แห่งปีที่วลัยลักษณ์แก่บัณฑิตผู้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนนักศึกษาสองคนโล่กิตติการแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เจ็ดคน เข็มรางวัลจอพอทองคำมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แก่อาจารย์ที่มีผลงานวิจัยดีเด่นสองคนและเข็มประกาศเกียรติคุณแก่อาจารย์ดีเด่นห้าคนโอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายได้เล่าเรียนด้วยความอุตสาหะภาคเพียรจนสำเร็จการศึกษาโดยทั่วกันและมีความรู้ซึ่งจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพการงานและการดำเนินชีวิตต่อไปภายหน้าแต่การจะนำความรู้ไปใช้ให้สำเร็จผลสมบูรณ์นั้นแต่ละคนจะต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบและรอบด้านด้วยกล่าวคือไม่ว่าจะนำความรู้ไปใช้ปฏิบัติการใดต้องเลือกสรรความรู้ที่ถูกต้องพอเหมาะพอดีกับการนั้นแล้วนำไปใช้ให้บรรลุผลเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงไม่ให้เป็นโทษเสื่อมเสียหายหากบัณฑิตมีสติความยั้งคิดที่ดีและใช้ความรู้โดยคำนึงถึงคุณธรรมความถูกต้องอยู่เสมอแล้วแต่ละคนก็จะได้ชื่อว่าเป็นทั้งคนเก่งและคนดีผู้สามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จทั้งในชีวิตและหน้าที่การงานอันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงของชาติบ้านเมืองสืบไป
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงฝึกซ้อมม้าเป็นวันที่สามเพื่อทรงเตรียมความพร้อมก่อนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการบังคับม้าประเภททีมในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้าถงหลู ส่งฝึกซ้อมสนามจริงที่จะใช้ในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ โดยในมัสเทอัส อเล็กซานเดอร์ราชผู้ถวายการสอนชาวเยอรมัน ให้ทรงฝึกทบทวนแบบทดสอบท่าต่างๆ ที่สหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ เอฟ อี ไอ ใช้เป็นแบบทดสอบในการแข่งขันให้มีความแม่นยำมากขึ้น เช่นท่า Extended Trot Half Pirouette ซึ่งเป็นการทำให้ม้าหมุนอยู่กับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยขาของม้ายังคงก้าวอยู่ตลอดเวลา จากนั้นทอดพระเนตรการตรวจสุขภาพม้า โดยคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ซึ่งครั้งนี้จะส่งม้าชื่อแซมบ้าคิง เพศผู้อายุ สิบเจ็ด ปี สายพันธุ์เดนิสวอร์มบลัด จากราชอาณาจักรเดนมาร์กในการแข่งขัน โดยวันนี้มีการประชุมทางเทคนิค และจับสลากลำดับการแข่งขันศิลปะการบังคับม้าประเภททีม ของนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย ซึ่งมี เก้า ประเทศ ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบด้วยไทย ฮ่องกง จีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลี กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และจีนไทเป โดยประเทศไทยได้ลำดับที่ เจ็ด ในการแข่งขัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ สี่สิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในการประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ สี่สิบสี่ ซึ่งมูลนิธิบัวหลวงจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนผู้มีแนวคิดสร้างสรรค์ผลงานด้านจิตรกรรมและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยโดยแบ่งการประกวดเป็นสามประเภทคือจิตรกรรมไทยแบบประเพณีจิตรกรรมไทยแนวประเพณีและจิตรกรรมร่วมสมัยมีผู้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวด หนึ่งร้อยสิบสอง คนรวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชิ้นงานซึ่งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทางศิลปะร่วมพิจารณาให้รางวัลแก่ศิลปินผู้มีผลงานยอดเยี่ยมจำนวน สิบ คนโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ สี่สิบสี่ ซึ่งมูลนิธิบัวหลวงร่วมกับมูลนิธิหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคมถึง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจ ร่วมชื่นชมผลงานจิตรกรรมระดับคุณภาพเป็นผลงานศิลปินผู้ได้รับรางวัล สิบ ชิ้นงาน อาทิผลงานโปรดพระนางพิมพารางวัลเหรียญเงินบัวหลวงประเภทจิตรกรรมไทยประเพณีผลงานพุทธทำนายผลงานป๊อปปี้เลิฟผลงานความสงบที่เบิกบานรางวัลเหรียญทองแดงประเภทจิตรกรรมไทยแนวประเพณีและผลงานกระต่ายตื่นตูมรางวัลเหรียญทองบัวหลวงประเภทจิตรกรรมร่วมสมัยรวมทั้งผลงานอื่นๆจำนวน ห้าสิบเก้า ชิ้นงานทั้งนี้จะนำไปจัดแสดงจิตรกรรมบัวหลวงสัญจรณหอศิลป์พระพิฆเนศวรมหาวิทยาลัยมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามต่อไป
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยวันนี้เป็นมหาบัณฑิตและบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเข้ารับปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวม สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในการพัฒนาหลักสูตรการวิจัยการจัดการศึกษาการสร้างนวัตกรรมและบริการวิชาการโดยมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพมีทัศนคติที่ดีเป็นพลเมืองดีภายใต้แนวคิดการสร้างวิศวกรสังคมที่มีคุณลักษณะและทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุและผลเห็นปัญหาเป็นเรื่องท้าทายมีทักษะสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นสามารถระดมทรัพยากรและสรรพกำลังในการแก้ปัญหาและมีทักษะการสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาเชิงพื้นที่โดยประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในท้องถิ่นเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนำไปสู่การพัฒนาประเทศโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับจาก Time Higher Education Impact Rankings ซึ่งวัดความสำเร็จของมหาวิทยาลัยทั่วโลกในการดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ซึ่งมีผลคะแนนรวมเป็นอันดับหนึ่งในเขตกลุ่มราชภัฏภาคใต้ สาม ปีซ้อนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม
พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดร้าน Royal Project Tea House and Coffee ที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีเปิดร้าน Royal Project Tea House and Coffee ซึ่งเป็นร้านชาต้นแบบเพื่อขยายตลาดชาของไทยให้กว้างขวางและมุ่งหวังให้เป็นจุดถ่ายทอดเรื่องราวของชาและกาแฟโครงการหลวงปัจจุบันชาจีนและชาอัสสัมจากเกษตรกรกว่า สองร้อย รายที่โครงการหลวงส่งเสริมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง สิบ แห่งได้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชาขาวชาเขียวชาอู่หลงชาแดงและชาดำภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยและยังมีการศึกษาวิจัยชาสู่ต้นแบบผลิตภัณฑ์อื่นๆจำหน่ายภายใต้ตราสินค้าโครงการหลวงด้วยความมุ่งหมายให้เป็นจุดถ่ายทอดเรื่องราวของชาหนึ่งในพืชทางเลือกตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทดแทนพืชเสพติดและสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโครงการหลวงในการสืบสานรักษาและต่อยอดการพัฒนางานต่างๆโครงการหลวงให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและนำสู่ความยั่งยืน ช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานการประชุมพร้อมมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ผ่านการคัดเลือกในโครงการนักออกแบบจากดอยสู่ดาว สิบสี่ คน ภายใต้การดำเนินงานของงานส่งเสริมและพัฒนาหัตถกรรมมูลนิธิโครงการหลวง สนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปัจจุบันมีสตรีและเยาวชนในพื้นที่โครงการหลวงได้รับการส่งเสริมด้านหัตถกรรม ห้าร้อยยี่สิบเก้า คนพร้อมดำเนินการยกระดับหัตถกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น บนพื้นที่สูง สี่ ด้าน ได้แก่การวิจัยนวัตกรรม และพัฒนาเครือข่ายวิชาการ ในการผลิตและแปรรูปกัญชง การศึกษาพันไม้ท้องถิ่น เก้า ชนิด ในโครงการป่าให้สี ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ เพื่อนำมาย้อมสีจนได้เส้นใยสีธรรมชาติ ยี่สิบห้า สีการพัฒนาผลิตภัณฑ์บนพื้นฐานภูมิปัญญา ในกลุ่มเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย กระเป๋า และผลิตภัณฑ์จากเฮมหรือกัญชง เพื่อต่อยอดเชิงพาณิชย์ การเสริมสร้างเศรษฐกิจครัวเรือนฐานศิลปาชีพ โดยเพิ่มช่องทางการตลาดออฟไลน์และออนไลน์ ตลอดจนการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญา และเสริมสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน ผ่านการถ่ายทอดศิลปะหัตถกรรมจากรุ่นสู่รุ่น และจากปราชญ์ผู้รู้สู่เยาวชนนอกจากนี้มีผลงานเครื่องแต่งกายและลวดลายผ้าปักชนเผ่า จากงานหัตถกรรมมูลนิธิโครงการหลวง ที่จัดประกวดในงาน Ethnic Design Contest สองพันยี่สิบสอง ได้รับคัดเลือกไปแสดงในงาน London Fashion Week กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษด้วย